แล้วก็ฉีดวัคซีนกันไปถึงเมื่อวานนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับฉีดกันไปแล้วเข็มหนึ่ง ห้าสิบห้าล้านเจ็ดเข็มสอง ห้าสิบล้านสี่เข็มสาม ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าและเข็มสี่ สองล้านสอง เมื่อวานนี้มีประเด็นที่คุณหมอศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาทีมงานไล่ภาพไปนะฮะที่แกออกมาโพสต์บอกว่าวัคซีนที่เราฉีดกันแล้วสามหรือสี่เข็มนั้นไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ขณะที่การป้องกันอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตก็เริ่มเป็นที่สงสัย
ค่ะ
เนื่องจากการฉีดวัคซีนที่มากเกินไปภูมิคุ้มกันที่ได้อาจเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีต่อร่างกายอาจกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่เข้าข้างกับไวรัสครับ เนี่ยแกโพสต์
ค่ะ
เฟซบุ๊ก อย่างนี้ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งท่านอธิบดีรองอธิบดีก็ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้โดยท่านรองอธิบดีที่แถลงข่าวท่านรองบัลลังก์นายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์
ค่ะ
ท่านบอกว่าที่เนี้ยที่เป็นข่าวที่คุณหมอโพสต์อย่างเงี้ย
อืม
บอกว่าไม่จริง ได้ตรวจสอบแล้วไม่จริงตามนั้น
ใช่ เพราะว่าทางกรมควบคุมโรคก็มีการย้ำออกมาด้วย โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ก็ออกมาย้ำเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนี่มีประโยชน์ ซึ่งคำว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยหมู่เนี่ยมีหลายประเทศที่เป็นตัวอย่าง ติดเยอะๆเนี่ยแล้วเกิดภูมิคุ้มกันมากขึ้น การระบาดก็ลดลงเป็นตัวยืนยันว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่ ย้ำว่าการฉีดมีความสำคัญนะคะ คนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการน้อยอยู่บ้านพอหายก็บอกว่าเป็นเพราะวัคซีน โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด เมื่อฉีดวัคซีนแล้วโอกาสป้องกันการเสียชีวิตได้สูง ตัวเลขที่ผ่านมาถ้าคิดเป็นนะคะ ตัวเลขเนี่ยก็ลดการเสียชีวิตได้ สี่สิบถึงห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวพี่ถนอม นะคะ
อืม